ครับเพื่อนๆวันนี้พามา เอายอดภูพานเฮครับถึงต้นนี้แคระแกงต้องเอาออกครับอ่าแล้วก็ได้ชิมรสชาติกัน อ่าไปดูลักษณะต้นอื่นคนครับ ครับถึงต้นนี้สมบูรณ์แบบมาครับเราจะวายขยายพันธุ์ถึงเป็นลูกมาสองครั้งแล้วครับ รูปแบบความเขาสวยงามมาเราไป ตัดกันเลยครับ ไม่เคยครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็น ตระกูลเดียวต้องราง ลองเอามาทานดูครับ มันเป็นดั่งพืชอาหาร แล้วก็ ไม้ประดับ ครับ หลังจากตัดไปจะมี คะแนงลูกเรือนอจะ ออกมาซี่ครับต่อไปเขาจะเจริญเติบโต ตอนนี้เราจะยิ่งปลูกไว้เพื่อประดับสวนครับแต่อย่าชิมยอดดูครับ ซึ่งเราก็ไม่ชำนาญ แต่ก็น่าจะ เหมือนยอดมะพร้าว คิดว่า ตอนนี้มันแกร่งครับ เราจะลองเอามาชิมดู อ่าวันนี้จะแกง แกงส้มปลาพง เอาตากล้อง ว่านกรอบ ว่านกรอบ อืมใครๆยศมะพร้าว แต่ยศมะพร้าวควันครั้งเดียวก็จบไปแต่นี่ ต่อยศไม่รู้จบกับ เดี๋ยวเราจะไปแกงส้มจะมาชิมกันอีกอีกครั้งนะครับ นะครับ พี่น้อง ว่ารสชาติโอ้กลิ่น แกงส้ม ปักใต้จริงๆรสชาติเครื่องแกงเอง ยังมีความกรอบอยู่ครับ หวานกรอบ อ่าปูพานเฮ ไอเรื่องปลาเราไม่ต้องพูดถึงครับ อ่าลงอีกชิ้น เพื่อการไม่น่าเกลียด ตากล้อง เนื้อเขาจะไม่เละเหมือนกับอ่ายอดปาล์มนะครับ ไปถึงทีเลยเราไม่ได้ เรียนแบบกันนะพูดพูดนั้นเรารู้ว่าเคย เพื่อนๆรู้จักกันบอกให้มาชิมที่ครับคนก็เรียกว่าพูดพูดนั้น
พี่ชัย
ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากครับเราจะไม่เล่นเนื้อปลาเป็นพืชอาหารและก็เป็นไม้ประดับยอมรับครับว่าตัวนี้ต่อไป เป็นทางเลือกให้อาหารได้จริงภูพานเฮ ซึ่งเราปลูกไว้ ลูกแรกเราเคยทานการรสชาติก็ถือว่าแปรรูปได้ได้เรื่องครับ สวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายรวมด้วยภูพานเฮเพื่อนๆจะกดติดตามชมเลยครับ